ยาสมุนไพร พระมหาขวัญชัยอาคชัยโยแต่เล็กจนโตเราเรียนตำรายาไทยชี้ทางพ้นทุกข์ พ้นโรคโศกภัยหลวงพ่อสมุนไพรสืบสานไว้วิชาอาจารย์ ภูมิปัญญาตำราหมอโพนภูมิปัญญาตำราสมุนไพรขิงข้าใครขี้มินดีปรีพร้อมเทียมของดีพืชผักในครัวหรือซี่คืนชีพหนุมานประสานกายมีอีกมากมายต้นไม้ในป่าเรามีธรรมะไว้รักษาใจเรามีสมุนไพรไว้รักษากาย ยุทธศาสตร์15นโยบายนำแพทย์แผนไทยสมุนไพรสู่สากล ธรรมโอสถ ผู้หม้อช่วยคน วัดชาวบ้านชุมชนช่วยชาติดำรงสมุนไพรไทย ภูมิปัญญาตำราโมโพนภูมิปัญญาตำราสมุนไพรขิงข้าใครขี้มินดีปรีพร้อมเทียมของดีพืชผักในครัวหรือซี่คืนชีพหนุมานประสานกายมีอีกมากมายต้นไม้ในป่าเรามีธรรมะไว้รักษาใจเรามีสมุนไพรไว้รักษากาย ยุทธศาสตร์15นโยบายนำแพทย์แผนไทยสมุนไพรสู่สากล ธรรมโอสถ ผู้หม้อช่วยคน วัด
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตาม รับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพรจังหวัดชุมพร 1 ทุ่ม 3 นาทีในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 และใน YouTube วัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพร ไลน์ TikTok พระมหาขวัญชัยเว็บไซต์วัดคีรีวงศ์ .com นั่นนะคะ แล้วก็อินสตาแกรมและทวิตเตอร์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่เห็นความสำคัญภูมิปัญญาของชาติ ที่จะได้เรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยเกร็ดยาตำรับยาง่ายๆในครัวไทยครัวโลก ซึ่งเราก็จะมาพูดถึง การใช้ ส้มปล่อย จะเป็นก้านใบดอกรากเหง้าฝัก เป็นต้น แล้วก็จะได้ชมการ present ของกลุ่มพทพันโทพันถึงโคน ในการใช้ยาตำรับฝี ทิพมาลาวงเล็บวัณโรคในค่ำคืนนี้ใน EP ที่2ต่อจากเมื่อคืน เป็นการนำเสนอ เป็นการใช้ องค์ความรู้แบบโบราณสืบสานภูมิปัญญาอย่างถูกต้องถูกวิธี เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายก็ จะได้เรียนรู้ เรียนรู้ในการใช้สมุนไพรอย่างเป็นประโยชน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะขออนุญาตในการตั้งโทรศัพท์นะคะตอนนี้มันไม่ขึ้นยังไงไม่รู้ขอ ขึ้นว่าทั้งหมดกี่คนนะของใครที่เน็ตดีๆเอามาหน่อยที่ เปิดจะได้รู้ คืนนี้เสนอตอนที่ 1465 10 22 ท่านนะจ๊ะโอเค ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ22 ท่าน 24 ท่าน เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยพิชิตนันทลักษณ์จันปอง แล้วก็ ONA นะจ๊ะ แล้วก็พัชรพรวิงวอน ไม่ต้องวิงวอนจ้ะทุกคนมีความรู้แน่นอนนะคะ ใช้ได้ใช้เป็นถูกวิธีชีวิตปลอดภัย คืนนี้เสนอตอนที่ 1465 ว่าด้วยอาการแก้ไข้ คนที่มีปัญหาสุขภาพถ้ารู้จักใบส้มปล่อยฝักก้านส้มปล่อยแล้วจะรู้วิธีการดูแลสุขภาพ ปรับมือรับมือกับโรคร้ายได้อย่าง ดีเยี่ยมนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่าน ตอนที่ 1465 ว่าด้วยอาการแก้ไข้ นะจ๊ะด้วยอาการแก้ไข้ คนที่มีอาการครั้นเนื้อครั้นตัว จะทำยังไงถ้าพร้อมแล้วกรุณากด1แล้วก็กดสาธุ ว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ดูแลสุขภาพทั้ง30ท่าน ในเพจวัดคีรีวงศ์และก็ไลฟ์ TikTok 20 ท่านแล้วก็ YouTube Instagram Twitter แล้วก็เว็บไซต์วัดคีรีวงศ์ .com ที่สามารถ ข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ก่อนที่จะเข้าสู่รายการก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ ในวันที่ 3 4 5 6 7 กรกฎาคมมากำงานเมืองทองธานี ที่อินพิลิน่าเมืองทองธานีฮ11มีกิจกรรมสมุนไพรทั่วประเทศเป็นงานระดับชาติพบกับบูธวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกที่ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยวัดคีรีวงศ์ยกศูนย์เรียนรู้ไปไว้ที่เมืองทอง 3 4 5 6 7 กรกฎาคม อาตมาก็จะเดินทางไปวันที่ 5 ภาคบ่าย ช่วงเช้าก็มีประชุมกับคณะ ที่มหาลัยรามเสร็จเรียบร้อยภาคบ่ายก็จะเข้าไปที่งานเมืองทอง 5 6 2 วันวันที่ 7 เดินทางกลับ ก็ไปพบที่บูธสมุนไพรมียาสมุนไพรแจกทุกท่านเช่นยาหยอดตา ยาธาตุเบญจขันธ์และยาหอมเทพนิมิตเป็นต้น นะจ๊ะนี่คืองานที่เมืองทอง นะไทยแลนด์อะไรนี่อ่านว่าไงไทยเฮอร์เบไลท์เอ็กโปร 2024นะคะตามนี้เลยตามเบอร์ชัวร์ที่ขึ้นหน้าจอเลย นะจ๊ะก้าวไป ขอยาถ่ายที่ไม่ติด เมื่อหยุดทานค่ะโอเคนะจ๊ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะพร้อมนะคะ แล้วก็วันที่13และ14พบกันที่งานเอ็กโปรเชียงใหม่สนาม700ปี วันที่12วันที่13เจอกันที่สนาม700ปีเชียงใหม่นะครับพบกับ หัตถการโบราณบ่งต้อแบบโบราณการปล่อยหมอน้อยบำบัดแล้วก็ ฐานการเรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยการดูแลฝีวงเล็บมะเร็งในกิจกรรมที่ งานเอ็กโปรเชียงใหม่ใหม่วันที่13สนาม700ปีโอเคนะคะ จำได้กันถ้าจำได้ก็กรุณากด2ว่าจำได้กิจกรรมงานที่เดินทาง43 45ท่านนะคะ3ถึง7กรกฎาคมพบที่งานเมืองทอง13 14พบที่สนาม700ปีเชียงใหม่บูธวัดคีรีวงศ์พร้อมไปเดินขับเคลื่อนทั่วประเทศและทั่วโลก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  โอเค เข้าใจนะคะถ้าจำได้กรุณากด2แล้วก็สาธุนะจ๊ะพบกันนะคะ ต่อไปนะคะคนที่มีอาการ แก้ไข้ เอาไม่ใช่ลืม ราก เอารากของต้น ส้มปล่อยส้มปล่อยมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าส้มพอดีส้มคอนส้มขอน มีใบมีรสเปรี้ยวฝาดเล็กน้อยใช้ต้มกับน้ำดูแลสุขภาพได้ใช้ตำรับทั้งหมด46ตำรับ วันนี้เราเอารากมาหนัก30กรัม เอารากส้มปล่อย30กรัม ต้มน้ำ1ลิตรเดือด ต้มน้ำ1ลิตรเดือด กรองเอาแต่น้ำ ทานก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็นครั้งละ60 ซีซี ช่วยบรรเทาอาการ เป็นไข้ไข้หวัดคัดจมูก ครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้หวัด นะใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นไข้ ถ้าเข้าใจกรุณากด3และสาธุว่าเข้าใจสูตรการใช้รากของ ส้มปล่อย30กรัมบวกน้ำ1ลิตรต้ม จนเดือดกรองแต่น้ำรับประทานก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น60 ซีซีที่เหลืออุ่น นะทางทุกคนทุกท่านเมื่อเข้าใจแล้ว ก็คือกด3เข้าใจตอนที่ 1465 คืนนี้เราจะเสนอ3ตอนหลังจากนั้นก็ไปดู EP ในการเสนอเกี่ยวกับ การใช้เกล็ดยาฝีอีกชุดหนึ่งนะคะทุกคนก็เตรียมพร้อมอย่างกำมากำแม่นตื่นเต้นมากเลย นะ ต่อไปนะคะ ตอนที่ 1466 ว่าด้วยอาการไอไอคอกคอกไอกระดอกไอกระเด็กนะจ๊ะ โดยการใช้ขวัก และเปลือกของต้นส้มปล่อย เอาขวัก3ฝักมาย่างให้สุก เอาฝักส้มปล่อย3ฝักมาย่างให้สุกก่อน 2เอาเปลือก นะจ๊ะเปลือกของส้มปล่อย มา30 กรัม นะ เอาฝักส้มปล่อยมา3ฝักย่างไฟให้สุก2เอาเปลือกของต้น ส้มปล่อย30 กรัม เมื่อได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย นำทั้งสองอย่างมาใส่หม้อสแตนเลส เติมน้ำ1 ลิตร เติมน้ำ1 ลิตรต้มให้เดือด เมื่อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้บรรเทาอาการแก้ไอมีเสลด เสลดเหนียวข้นในลำคอไอไม่รู้สาเหตุไอไม่รู้จับได้หลับได้นอนไอทั้งคืนทั้งวันไอทั้งวันทั้งคืน ให้จิบรับประทาน ครั้งละ1 ช้อนชาคือเอาฝัก3ฝักย่างให้ถูกต้องย่างไฟนะจ๊ะโยมฝักของ ส้มปล่อยเอาเปลือกมา30 กรัม ต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือด เมื่อเดือดแล้วกรองแต่น้ำ รับประทานครั้งละ1 ช้อนชา เมื่อมีอาการไอประมาณสัก 3-4 วันก็หายโดยอย่างจางงักนักแหล่ นี่ตอนที่ 1466 ถ้านักเรียนทุกคนทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านในเพจวัดคีรีวงศ์และ TikTok YouTube วัดคีรีวงศ์เว็บไซต์วัดคีรีวงศ์ .com อินสตาแกรมและทวิตเตอร์ถ้าเข้าใจกรุณากด4นะจ๊ะเพื่อเข้าใจ นะจ๊ะกด4คือเข้าใจตอนที่ 1466 เกี่ยวกับอาการแก้ไอ นะจ๊ะเข้าใจเข้าใจเข้าถึงทำได้ขอบคุณนะจ๊ะถ้าไอจากวัณโรคเป็นเดือนทันและหายไหมครับใช้ได้ ถ้าไอจากวัณโรค ก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก15 วันแล้วก็ต้มยาล้างปอดด้วยนะจ๊ะโยม ต้องต้มยาล้างปอดนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ต่อไปตอนที่ 1467 ตอนที่ 1467 นะครับหมอเชิญนะครับพร้อมแล้วนะคะตอนที่ 1467 ว่าด้วยอาการริดสีดวงจมูก ริดสีดวงจมูกนะจ๊ะ วิธีการนะจ๊ะริดสีดวงจมูกหรือว่าไซนัส ให้เอาขวัก ของส้มปล่อย3ฝัก ย่างไฟให้สุกจนเป็นสีดำ ย่างไฟให้สุกจนเป็นสีดำ ตามให้ละเอียด ถ้าไม่ย่างไฟจะมีอาการอาเจียนนะจ๊ะโยมย่างไฟให้สีดำสุกตามให้ละเอียด เมื่อละเอียดแล้วให้นำมาป้ายจมูกบางๆอย่างนี้ ป้ายอย่างนี้เข้าใจนะป้ายเช้าเที่ยง เย็นนะจ๊ะ อาการริดสีดวงจมูกไซนัสภูมิแพ้ ก็หายอย่างจางงักนักเลนี่ตอนที่ 1467 นะจ๊ะถ้าเข้าใจแล้วกรุณากด4กด5และสาธุนะจ๊ะกด5และสาธุคือเข้าใจ59ท่านในค่ำคืนนี้ในเพจวัดคีรีวงศ์และก็ไลฟ์ TikTok ประมาณกวนใจทุกคนทุกท่าน เราจะนำท่านทั้งหลาย ไปเรียนรู้การใช้ยาตำรับมะเร็งที่ได้ทำการอบรมอยู่วันนี้เป็นวันที่3 8 9 10พรุ่งนี้เป็นวันที่11พรุ่งนี้ก็จะมีคนไข้ที่นัดเยอะนะครับมีพระ ทั้งพระเถรเนนชีนะจ๊ะ เพื่อยังภูมิปัญญาสืบสานภูมิปัญญาอย่างถูกต้องทุกทีคุณหมอทั้งสองท่านนะตื่นเต้นอย่างมากคือมานั่งแล้วนะคะ นั่งถือถาดเหมือนกับนั่งสะพานลอยที่ขออะไรเนาะโอเคนะคะ ก็ขอเชิญหมอทั้งสองท่านนะครับรายงานตัวเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นแพทย์แผนไทยไทย เชิญหมอท่านแรก
ค่ะ
เมียวเมียวเมียว
สวัสดีค่ะ หมอเหมียว แพทย์แผนไทย
หมอเมียวหรือหมอเมียว
หมอเหมียวค่ะ
อยู่เป็นคนที่ไหนเป็นคนอยู่
แพทย์แผนไทย เป็นคนอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนนทบุรีหมอดียาดีนนทบุรีหมอเมียวเมียวเมียว
ค่ะ ค่ะ มาจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเนตรดาวค่ะ
จ้า มาจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเนตรเดือนเนตรดาวนะจ๊ะผู้เข้าทรงประกวด EP ที่2นำเสนอเกี่ยวกับโรคร้ายว่าด้วย ฝีในทิพมาลาเชิญหมอเมียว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 
ค่ะ ก็จะนำเสนอตัวยาที่ใช้รักษา ฝีมารซวงค่ะ อาการของฝีมารซวงเนี่ยก็จะมีอาการยอกเสียด เจ็บแน่นในทรวงอก แล้วก็แน่นอกทั้งกลางวันและกลางคืน ไอเป็นเสมหะเหนียว
ปัจจุบันเขาเรียกว่าโรคอะไรล่ะเมียวเมียว
อันนี้ก็จะเป็นมะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งปอดหรือวัณโรคปอดเมียวเมียว
หรือวัณโรคปอดค่ะ ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวยานะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 6 ตัว
ออกตัว
นะคะ
แรกคือ
คือเปลือกโพกพายค่ะ
เฮ้ยตัวแรกเปลือกโพกพายหนัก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 
หนัก 50 กรัมค่ะ
50 กรัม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 
ค่ะ เปลือกทองหลาง
เปลือกทองหลางหนัก
50 กรัมค่ะ
50 กรัม
เปลือกกุ่มน้ำ
เปลือกกลมน้ำหนัก
50 กรัมค่ะ
กรัม
แล้วก็เปลือกกระทุ่ม
เปลือกกระทุ่ม
50 กรัมค่ะ
ยังมีอีกไหม
มีอีก 2 ตัวค่ะ
จ้า
ก็คือมีเปลือกมะรุม 50 กรัม
เปลือกมะรุม
แล้วก็หัวแห้วหมู จริงๆต้องใช้ทั้ง 5 แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้หัวแห้วหมูอย่างเดียวก็ได้ก็
นี่คือสมุนไพรทั้งหมด6ตัว
50 กรัมค่ะ
วิธีการก็คือใส่กระถาดสเตนเลสแล้วก็ทำยังไง
เอาไปต้มก็คืออันนี้จริงๆในตำรับยาของหลวงปู่เนี่ยจะให้เอาไปคลุกเคล้าให้เข้าตำแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะ แล้วก็ นำไปต้มกับน้ำ6 ลิตร กรองเอาแต่น้ำ รับประทานครั้งละ ช้อน 1 ช้อนหอยค่ะ
สมัยโบราณต้องขอขยายความให้กับ
ค่ะ
ชาวบ้านและประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่
ค่ะ
อ้าวขอโทษเด้อ ให้เข้าใจว่าโบราณกาลเนี่ยเขาใช้เปลือกหอยแมงผู้ ในการรับประทานยา3เวลาสำหรับคนที่เป็นวัณโรคปอดวงเล็บมะเร็งปอดหรือฝีมารสวงตำรับนี้ได้รับการใช้มานับพัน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 ปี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  เป็นการสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมเป็นการใช้ยาแบบโบราณซึ่งหนึ่งหม้อเนี่ยก็จะเห็นผลได้เยอะชะงักนักแลใช้สำหรับคนที่เป็นฝีมันทรวงวงเล็บมะเร็งปอดหรือวัณโรคปอดได้ ข้อห้ามสำหรับคนที่ ใช้ยาตำรับนี้หมอเมียวเมียวว่าไปสิ
ข้อห้ามสำหรับการใช้ยาตำรับนี้ก็คือ
คนที่
อ๋อ <laughs> ก็ว่าอยู่มันมีหรอคะพระอาจารย์ ก็คือหาตัวยาให้ได้ตรงตามส่วนจะดีที่สุดค่ะ
คือเราขออนุญาตขยายความต่อว่าการใช้ การทวงนี้จะต้องได้รับการตรวจสมุฏฐานวินิจฉัยจากแพทย์แผนไทย 2. การใช้ยานั้นคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักให้ชาวบ้านเข้าถึงพึ่งได้โดยให้รู้ว่าสัดส่วนการประกอบของยามีอะไรบ้างท่านต้องปฏิบัติตัว กินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ใช้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งปอดเท่านั้นนั้นเป็นยาในตำรับไม่สามารถให้ก๊อปปี้ไปใช้ได้เพราะจะต้องมีประสบการณ์ในการวางยา ถ้าคนเป็นระยะ 1-2 ก็รับประทานแต่พอดีคือ 30 ซีซี ต้องดูน้ำหนักดูกำลังของโรคส่วนคนที่เป็นระยะรุนแรงไอออกเลือดไอไม่ได้นอนไม่ได้หลับไอไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไอก๊อกก๊อกไอกระดอกไอกระเด็กไอแคกแคกไอกระเด็กไอกระดอกนะคะ ก็ให้หมอเป็นผู้พิจารณา ข้อ พึงระวังในการใช้ข้อคนประเภทไหนห้ามใช้ 1ขอบคุณมาก เงียบห้ามใช้ นะจ๊ะคือคนที่ห้ามใช้คนฟอกไตคน โรคหัวใจ นะคนฟอกไตคนโรคหัวใจคนท้องเด็กต่ำกว่าอายุ12ห้ามรับประทาน ต้องกำชับนะจ๊ะว่าอันนี้คือองค์ความรู้แบบโบราณนะคะโดยการนำเสนอของหมอเมียวเมียวเมียวนนทบุรีเป็นผู้เข้าส่งประกวดโดยคลินิกโรงเรียนอะไรนะ
แพทย์แผนไทยเนตรดาวค่ะ
แพทย์แผนไทย เนตรดาวเป็นผู้เข้าส่งประกวดมีอะไรจากฝากถึงโยมญาติและญาติโยมบ้างหมอเมียวเมียวเมียว
ก็ให้ กิน อาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารค่ะ
เราควรทำยังไงให้ภูมิปัญญาไทยอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเหลนหลนลุส
ก็
มาเรียนแพทย์แผนไทยกันเยอะๆ
ใช่มาเรียนแพทย์แผนไทยกันเยอะๆแล้วก็ เนี่ยค่ะมาเรียนรู้ที่ วัดคีรีวงศ์ก็ได้ค่ะ
เรียนรู้กับหมอเหมียวนะคะเรามีตัวแทนอยู่แล้วนนทบุรีติดต่อหมอเหมียวได้นะคะใครมีปัญหาเรื่องมะเร็งปอดวัณโรคปอดติดต่อกับหมอเหมียวเหมียวนะคะชื่อเล่นชื่อเหมียวชื่อจริงชื่อเหมียวเหมียวนะจ๊ะโอเค ต่อไปเป็นหมอท่านต่อไปเป็นหมออะไร เรียนเชิญรับชมรับฟังณบัดนาว
ครับ สวัสดีครับ แพทย์แผนไทยประพังกรสุขสำราญนะครับ
แพทย์แผนไทยประพังกรชื่อเล่นชื่อ
พีทครับ
อีสวงไฟ
พีทครับ
พีทนะคะลูกพีช ลูกพีช ลูกพีชเทวดาของพ่อนะคะลูกพีชเทวดาของพ่อ
ครับ จากโรงเรียนภัทรเวชสยามครับ การแพทย์แผนไทย
ผู้เข้าส่งประกวดโรงเรียนภัทรเวชสยามผู้เข้าส่งประกวดจากจังหวัด
นนทบุรีครับ
นนทบุรีนึกก่อนว่ากูอยู่จังหวัดไหนนะจ๊ะ โอเค คืนนี้จะมาแนะนำและก็มานำเสนอเกี่ยวกับตำรายาโบราณ
ตื่นเต้น ครับ ตำรับยาฝีอัคนีครับอัคนีสันทวาส
ฝีอัคนี จันทวาส
ครับ
พูดเป็นภาษาชาวบ้านที่ชาวบ้านฟังอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกยกเว้นโลกต่อไปเป็น
ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคฝีมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมากครับ แล้วก็
มะเร็งพวกหัวใจ
ครับข้อกระไต
ก็คือคนที่มีปัญหาไปหาหมอ เป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ เป็นมะเร็งกระเพาะ อาหารเป็นมะเร็งกวหมวกไวไตและเป็นมะเร็งตาลูกหม่อมต่อมลูกหมาก สูตรนี้โบราณการเขาเรียกว่าขุยอัคนีสันทวาสมันเป็นฝีดุจสายคว้าควาดร้อนดังไฟที่เผาลนนะคะไม่ได้นอนไม่ได้หลับและไม่ได้หลับไม่ได้นอนมีการปัสสาวะ หยดย้อยเป็นเลือดและเป็นหนอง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  เข้าสู่บทเรียนเข้ามีส่วนประกอบสำคัญที่เราท่านทั้งหลายจะพึงจดและจำเอาไว้
ครับก็จะมี ทั้ง5นะครับ
ชุมเห็ดเทศทั้งห้าหมายถึงอะไรบ้างมี ใบ
ก็ มีรากต้นใบดอกครับ
มีลาบนะคะมีรากนะคะไม่ใช่มีลาบนะคะ
ใบดอกลูก
รากต้นใบดอกลูก
รวมน้ำหนัก
น้ำหนัก15กรัมครับ
15 กรัมนะครับคือชุมเห็ดเทศ
ชุมเห็ดเทศทั้ง5
ชุมเห็ดเทศทั้ง5ใบดอกก้านรากต้น5อย่างนี้คำโบราณก็เรียกว่ายาทั้ง5น้ำหนักทั้งหมด15 กรัมขณะอันที่1 2
2ก็จะมีเบญจเหล็กครับ
เบญจขี้เหล็กก็คือเหมือนกันใบดอกก้านรากต้นเหมือนกันน้ำหนัก
15กรัมครับ
15 กรัมอันที่ 3ดอกบานไม่โรยทั้ง5หรือดอกกุญหยีบานไม่โรยป่าหรือไม่โรยบ้านก็ได้นะคะน้ำหนัก15
บานไม่รู้โรยทั้ง5ครับ
กรัมต่อไปอันที่ 4ขัดขาวสโนบานเช้าขัดขาวบานเย็นนะคะทั้ง5หนัก15 กรัมต่อไปอย่างที่6 ข้อที่ 5 รากลำเจียกหอมนะคะไม่ใช่เตยหรือหลังค่ายริมทะเลนะจ๊ะหนัก15
คัดเค้าทั้ง5ครับ 15 กรัม เป็นรากลำเจียกครับ
กรัมต่อไปอันที่7 6 รากหญ้าคา15
ก็จะเป็นรากหญ้าคาครับ
กรัมอันที่7
จะเป็นเถาวัลย์เปรียงครับ
เถาวัลย์เปรียง15 กรัม8
ข้าวเย็นทั้งสองครับ
ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้อย่างละ15 กรัม9
แก่นแสมทั้งสองครับ
แกนเซมสารทั้งสองนะคะ หนักอย่างละ15 กรัมเมื่อได้สมุนไพรมาทั้งหมดแล้วเอาทิ้งหรือเอาตากแดดเอาโยนหรือไปต้ม
เอาไปต้ม7ลิตรครับในน้ำ7 ลิตร
เอาไปต้ม7 ลิตรใส่หม้อประเภทไหน
เป็นหม้อสแตนเลสครับ
เป็นหม้อสเตนเลสในกรณีที่มีหม้อสเตนเลสใช้หม้อเขียวขาวนอกขาวในได้ สำหรับวิธีการทานต้มน้ำกี่ นาที
30นาทีครับ
30 นาที หลังจากต้มครบ30 นาทีทำยังไงต่อ
ก็
กรอง
ดื่มกรองเอากากออกนะครับ
ก็พอดี ก็ยาติดผ้าขาวเลยลงใช้ เอาแต่ผ้าขาวใช่ไหม
กรองเอาแต่กากออกใช้ผ้าขาวกรองเอาแต่กากออกครับ
หลังจากนั้นเอาผ้าขาวกากยาไปไว้ที่
เอาไปไว้ ไม้ครับ
แล้ววิธีนะขนาดรับประทานสำหรับผู้ป่วยที่เป็นวันนะเป็น มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งขั้วกล้วยไตทานแบบไหนใส่ปากและกลืนหรือว่าใส่จมูกหรือใส่หู
60 60
เป็นดื่ม60 ซีซีครับ
ก่อนอาหารเช้าเย็น
ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะจ๊ะการดื่มยา
ตามครับ
กินกี่เวลา
ดื่ม 2 เวลาครับ
เวลาหลับกับเวลาตื่น
เช้ากับเย็นตามดุลแล้วก็ควรจะดื่ม รับประทานยาตามดุลพินิจของแพทย์ครับ
ฝีอัคนิสันทวาสขอให้ต้มน้ำทั้งหมดขอแก้ข่าวหน่อยนะจ๊ะต้มน้ำทั้งหมด7 ลิตรนะคะ7 ลิตรประมาณ15 นาทีเพราะว่ามันเป็นรากเป็นแก่นเยอะ ต้ม7 ลิตร ประมาณ15 นาทีหลังจากนั้นถึงจะกรองพระนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรับฟังเพจวัดคีรีวงศ์และ TikTok พระมหากรใจและยูทูบวัดคีรีวงศ์และอินสตาแกรมและทวิตเตอร์แล้วก็ ทาง และ TikTok นะจ๊ะ โปรดฟังสักนิดสักนิดสักนิดคิดก่อนใช้ยาต้องปรึกษาหมอแพทย์แผนไทย ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็ติดต่อที่ลูกพีชได้นะครับลูกพีชให้คำแนะนำได้25 ชั่วโมงยามหลับก็ให้คำแนะนำยามตื่น ก็ให้คำแนะนำยามฝันก็ให้คำแนะนำนะคะหลับตื่นฝันยังไงก็ลูกพีชได้นะคะลูกพีชนี้เปรี้ยวๆหวานๆนะคะบางครั้งก็ มันมีรสเปรี้ยวบางครั้งก็มีรสหวานแล้วแต่อารมณ์นะคะที่จะมากระทบภายในและภายนอกนะจ๊ะ มีเบอร์ขึ้นเบอร์ด้วยนะครับเพื่อขึ้นเบอร์เพื่อนด้วยนะจ๊ะ คือลูกก็อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอยู่ที่ไหนไปที่นั่นไม่ต้องมาที่วัดน้ำตกปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องหนี้ที่ปรึกษาไม่ได้เพราะว่า หนี้นี้มันแพงนักนะจ๊ะ มีอะไรจะฝากถึงชาวบ้านด้วยลูกพีช
ให้ดูแลสุขภาพครับด้วยสมุนไพรไทยครับ
แล้วมี อยากฝากถึงภูมิปัญญาให้กับคนประชาชนที่รับฟังครับทราบว่าต้องทำยังไงให้ภูมิปัญญาไทยอยู่ได้ช่วยหลานช่วยลูกช่วยเหลนช่วยลูก
มาเรียนแพทย์แผนไทยเยอะๆครับที่วัดคีรีวงศ์
เอา มีคำถามว่าทำไมต้องเรียนแพทย์แผนไทย เพราะอะไร
อนุรักษ์ เพื่ออนุรักษ์ ภูมิปัญญาของไทยเราไว้ครับ
และมีประโยชน์อย่างไร
ดูแลสุขภาพของเราครับ
ดูแลสุขภาพได้ ยังไม่ถึงแก่นก่อนนะจ๊ะ ก็ วันนี้เราได้นำเสนอ EP ที่2ว่าด้วยฝีมันทวงวงเล็บมะเร็งปอดกับฝีอัคนิสันทวาสคือมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งขั้วกล้วยไตทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอเป็นการ ใช้ยาอย่างถูกต้องถึงวิธีไม่อนุญาตให้ใช้โดยพลการต้องติดต่อหมอพิษแล้วก็หมอเมียวเมียวนะคะ ร้องเมียวเมียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมาค่ะนั่นแหละสองคนนะคะดูหน้าตามันนะคะเจอที่นนทบุรีเจอที่กรุงเทพหรือเจอที่งานเมืองทองได้นะจ๊ะสองคนนี้จะไปยืนหน้าบูธทุกวันนะคะ ไปติดต่อสองคนนี้ได้หน้าบูธนะคะก็จะไปให้ความรู้เกี่ยวกับ ยาฝีมารทวงและอัคนีสัตวาสอยากจะมีอะไรฝากตบท้ายรายการในการไลฟ์สดในค่ำคืนนี้บ้างเหมียวเมียวกับผิดพีซ
ก็ มาเรียนอบรม หลักสูตรนี้คือเข้มข้นมากค่ะ อยากเชิญชวนให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะสำหรับแพทย์แผนไทยทุกคนค่ะ
ถ้าชอบก็กรุณากด
กด
ไลค์
ไลค์ถ้า
ถ้าใช่ก็กรุณากด
เลิฟไปเลยค่ะ
love นะคะถ้าชอบและใช่ก็กรุณากดไลค์หรือ ได้นะจ๊ะพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้สำหรับ EP เกี่ยวกับการ ใช้ยาสมุนไพรนะคะคืนพรุ่งนี้ก็จะมีการเสนอเกี่ยวกับ ภาพรวมในการใช้ตำรับนี้คืนนี้ก็ต้องขอบคุณแทน พีชกับเหมียวเมียวนะคะเรามาสรุปเกี่ยวกับการขอบคุณนะจ๊ะกับการใช้ยาสมุนไพร ในค่ำคืนนี้ที่เราท่านทั้งหลาย ได้รับชมรับฟังทางเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านเกล็ดยาตำรับยาหลวงปู่ในค่ำคืนนี้ ธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษากายเพื่อสืบสานปณิธานตามรอยหลวงปู่เพื่อยังภูมิปัญญาของชาติให้อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปถ้าไม่ดีจริงจะไม่อยู่ได้ถึง 2,567 ปีเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเป็นผู้ช่วยกันสืบสานสานต่อภูมิปัญญาเจ็บป่วยคราวใดอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรในครัวไทยครัวโลกนะคะพบกันใหม่นะครับคืนพรุ่งนี้คืนนี้ขอเจริญพร
ด้วยแรงศรัทธาครูหมอยาสมุนไพรไทยช่วยปลดทุกข์ผู้ที่ป่วยไข้แม้นอยู่ห่างไกลยังดันดน มา เโรคภัยได้ร้ายไม่สบายไร้ทางรักษา ที่นี่เขามีตำราตำรับยาสมุนไพรไทย วัดคีรีวงศ์บางมะพร้าวหลังสวนชุมพรวัดน้ำตกชื่อเดิมเมื่อก่อนตำราหมอพรกระชอนลือไกล สืบทอดกันมาครูหมอยาหัวเมืองปากใต้ ถึงพระมหาขวัญชัยทุ่มเทกายใจได้อุทิศตน คนป่วยมากมายคนไม่สบายเจ็บไข้มากมี คน